ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยนายช่างอูต่อเรือนั่งแกะ บล็อกพิมพ์เหมือนกันนะแต่อ่านไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ สองน่าจะ24อะไรเนาะ แทบจะไม่เห็นแล้วอะค่ะ ค่อยๆศึกษาไปนะคะแต่ก็ให้เราได้รู้ว่าพระมีหลากหลาย เยอะแยะมากมาย ในการที่ให้เราเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นนะคะ เหมือนที่ผอ.ได้เก็บรักษาเอาไว้นะคะ นี่คือการที่ผอ.กำลังเก็บให้ดีที่สุด นะคะ ภาพเก่าเหล่านี้ อันนี้คือหีบนะหีบ อันนี้พิมพ์พระ แต่เราจะไม่ค่อยจะเห็น การเขียนเนี่ยแทบจะไม่เห็นแล้วมันต้องไปตามกาลเวลาค่ะ เห็นไหม มองไม่เห็นแล้วการจารึกเนี่ย โต นี่24 2411 2411